สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บนแอป YouTube นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ซ่อนวันเกิดของเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นรู้ วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป YouTube ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้สังเกตตรงที่รูปโปรไฟล์ของเรามุมขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ ให้กดลงไปหนึ่งที แล้วก็ให้กดไปที่จัดการบัญชี Google นะครับ หรือ Manage Account ตรงนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้กดไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ในแถบที่สองที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง หรือ Personal Info นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่า Birthday หรือวันเกิดนะครับ ให้กดลงไปได้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เลือกผู้ที่เห็นวันเกิดของคุณได้ตรงนี้นะครับ ให้กดไปเป็นคุณเท่านั้นนะครับ หรือที่เป็นรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกตรงนี้นะครับผม อ่าให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมกดที่ปุ่มบันทึกมุมขวาล่างตรงนี้หนึ่งที แล้วก็รอสักครู่นึงนะครับ เมื่อเขาขึ้นว่าอัปเดตวันเกิดเรียบร้อยแล้วก็แปลว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค เพื่อนๆก็กด back ออกไปนะครับ จากนั้นก็กลับไปใช้งาน YouTube ได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ